สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นรอบที่ 3 นะคะ 2 ไลฟ์ไปรู้สึกว่ามันตัด Facebook ตัดไปเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าครั้งที่ 3 นี้มีปัญหานะ จะย้ายไปที่ YouTube แล้วล่ะนะคะ วันนี้ค่ะมาในช่วงของหาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 35 กับแอปที่มีชื่อว่า แทนแทน <laughs> Cashzine ค่ะ เป็นแอปอ่านข่าวนะคะ แล้วก็เก็บเหรียญเพื่อแลกเข้าบัญชี PayPal นั่นเองค่ะ ส่วนคะแนนขั้นต่ำที่แลกก็คือ จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวนะ ความจำสั้นจังเลยนะคะ อ่ะ จะแลกเข้าเท่าไหร่นะคะ เราไปดูในแอปเลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้จะหาข้อมูลเพราะว่า มันหลายแอปก็เลยทำให้ปูนั้นจำไม่ได้นะคะ เข้าเข้าออกออกแอปนั้นแอปนี้อยู่นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูหน้าตาของแอปกันเลยนะคะ บอกก่อนนะ ถ้าไลฟ์นี้มีปัญหาครั้งที่ 3 นะคะ จะย้ายไป YouTube แล้ว <laughs> ไปที่แอปค่ะ ขออนุญาตโคลนแอปนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าขั้นตอนแรกที่เราโหลดแอปมานั้นมันเป็นอะไรยังไง ต้องตั้งค่าอะไรบ้าง ต้องเจออะไรบ้างนะคะ สำหรับแอปนี้ค่ะ แอปอ่านข่าวสร้างรายได้นะคะ Cashzine นั่นเองค่ะ สำหรับการ สร้างรายได้ก็ไม่ยากนะ ดูไปนะคะ ใครที่เข้ามาชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูนั่นเองค่ะ อันนี้แอปโคน อันนี้แอปจริงนะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลย รู้สึกว่ามีสัญญาณที่ดีที่จะไม่โดนตัดนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่โดนตัดไป2ครั้ง บอกก่อนนะ อัปเดตหรือเปล่านะคะ ก็ไปดูที่อัปเดต Google Play ก็บอกว่าอัปเดตเมื่อ 6 นาทีที่แล้ว ทีนี้ เราก็เลยรีสตาร์ทเครื่องใหม่นะคะ พอมาไลฟ์ใหม่ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะแก้ปัญหาถูกจุดนะคะ แต่ย้ำอีกทีนะ ถ้ามีปัญหาย้ายไป YouTube ทันทีนะ <laughs> ขู่นะขู่ เรามาที่แอปนะคะ ก็สามารถโหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android นะคะ แต่ว่าหลักๆของปูที่ใช้แอปนะคะ ก็จะมีแค่ ระบบปฏิบัติการ Android นะคะ 3 เครื่องก็ Android หมดเลยเนาะ ทีนี้ค่ะเรามาดูหน้าตาแอปนะคะ หลังจากโหลดมาแล้ว เราก็สามารถพิมพ์ได้ที่ Google Play Store นะคะว่า Cashzine ค่ะ โหลดลงมาแล้วนะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สรุปการใช้งานนู่นนี่นั่นข้อกำหนดอะไรต่างๆเงื่อนไขนะคะ ถ้าใครไม่อยากอ่านก็กดโอเค <laughs> แต่ถ้าใครอยากอ่านก็หยุดอ่านนิดนึงนะคะ แล้วก็กดโอเคเข้าไปค่ะ กดอนุญาตเข้าไปเนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ บางช่วงบางจังหวะนะคะ เขาจะขึ้นหน้าให้เราเลือกประเภทข่าวที่เราสนใจ เราสามารถเลือกตรงนั้นได้ว่าจะเอาข่าวประเภทไหนนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่เลือกนะตอนนั้นเราก็มาเลือกทีหลังก็ได้เมื่อเราเข้าใช้แอปแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหน้าตาแอปเข้ามาใหม่ๆจะประมาณนี้เนาะ ปูขออนุญาตพาไปในส่วนของชั้นกันก่อนนะคะ ก็คือการเข้าสู่ระบบนะคะ เขาจะให้เข้าสู่ระบบยังไง นี่คือการเข้าสู่ระบบของ Cashzine นะคะ ก็มีอยู่2ตัวเลือก ที่เด่นๆชัดๆนะ แต่ว่าวิธีการเข้าสู่ระบบอื่นๆเนี่ย ใครอยากลองดูก็คลิกดูได้เลยนะคะ แต่ว่าปูเห็นแค่2ตัวนี้มันง่าย เอาตัวนี้ดีกว่านะคะ แนะนำนะ <laughs> แอปของปูตัวจริงนะคะ ปูล็อกอินด้วย Facebook ก็ทำตามเขาไปอนุญาตเขาไปนะคะ ทีนี้พอล็อกอินแล้วเรียบร้อยเนาะ ปูขออนุญาตออกมาที่แอปจริงก็แล้วกัน เนี่ยค่ะ มันจะมาหน้าหลักแบบนี้นะคะ ก็จะมีสำหรับคุณมีข่าวท้องถิ่นที่เราเลือก แล้วก็เครื่องหมายบวกเนี่ย เราจะบวก มากดบวกก็ได้ว่าเราจะเลือกหัวข้ออะไรนะคะ ปูขอเลือกท้องถิ่น บวกอีกการเงินอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้หมดนะคะ ทีนี้มาที่เมนูด้านล่างดีกว่า เมนูด้านล่างเห็นไหมอ่ะ ตั้งค่าแล้วนะ <laughs> พอดีไปซื้ออุปกรณ์เสริมมานะคะ เพื่อที่จะให้ภาพมันไม่ไหว เพราะว่าเท่าที่ไลฟ์มาตอนช่วงประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ รู้สึกว่าเวลาเราจับมือถือใช่ไหม แล้วมันสั่นมันไหวเนาะ ทีนี้ก็เลยซื้ออุปกรณ์เสริมมานะคะ ลงทุนไปนิดนึงเนาะ เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูแบบ <laughs> ไม่ต้องอะไรนะ ส่ายหัวไปกับมือถือที่มันสั่นอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะ มาเข้าสู่แอปของเรานะคะ หน้าแรกนี้เป็นหน้าอ่านข่าว วิธีแรกที่เราจะหา เหรียญหรือว่ารายได้นะคะ ก็คืออ่านข่าวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูมาคลิกที่ตรงนี้ดีกว่า มาดูกันนะคะว่าจะได้เหรียญยังไง เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมพอเราดูอ่านข่าว เนี่ย วงกลมสีส้มๆตรงนี้ สังเกตนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเลื่อนลงเพื่ออ่านต่อแล้วก็รับเหรียญ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ บอกก่อนนะ อย่าโกงเขานะ เขามีระบบตรวจจับ พวกที่ชอบโกงใช้แอป อัตโนมัติอ่านข่าวอัตโนมัติอะไรประมาณนั้นอ่ะ อย่าทำนะคะ อย่าหาทำนะ ไอ้ทุจริตต่างๆนานาเนี่ย เห็นไหมสังเกตสีส้มๆ มันก็จะเลื่อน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 ไปนะคะ เราก็เลื่อนไปให้สุดเลยตามที่เขาบอกสุดหน้านี้เลย ค่อยๆเลื่อนไปนะคะ นี่คืออีกหนึ่งวิธีรับเหรียญ ก็ ข่าวหนึ่งก็จะได้ประมาณ 20 เหรียญนะคะ เห็นไหมมันเตือนเราเลื่อนลงเพื่ออ่านต่อแล้วก็รับเหรียญ <laughs> มีการบอกแล้วด้วย สุดแล้ว ยังไม่สุดแล้วก็เลื่อนเลื่อนต่อไปก็ได้ค่ะจนให้มันครบ มาสุดแล้วเราได้แล้ว 20 เหรียญ นี่คือ กดรับไปนะคะ หน้าแรก ที่เราจะได้เหรียญตรงนี้นะคะ ทีนี้มายอดฮิต มันก็จะเป็นข่าวนั่นแหละ การพูดคุยบทความล่าสุด อันนี้ก็ ไม่ได้มีส่วนสำคัญในการ หารายได้หรือว่าเก็บเหรียญนะคะ หน้าสำคัญมาอยู่ตรงนี้ หน้าชวนเพื่อน หน้าชวนเพื่อน นะคะ ก็จะมีข้างบนชวนเพื่อนเสนอแล้วก็บวก 100 ตรงนี้เรามาคุยกันว่ามันคืออะไร ตรงนี้คือหน้าที่เราจะเก็บเหรียญนะคะ คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมเก็บเหรียญตรงหีบสมบัติ อันนี้เขาให้เก็บได้ทุกๆ 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กดเก็บเหรียญไป แล้วก็ข้างบนนี้ ทุกๆ 1 ชั่วโมง มากดดูวิดีโอก็จะได้รับเหรียญ2จุด3จุดแล้วนะสำหรับการ เก็บสะสมเหรียญนะคะ ปูจะไม่กดให้ดูหรอกเพราะว่า <laughs> มันโฆษณานะ อยากลองไหม ทีนี้มาที่เสนอค่ะ เสนอนี่ตรงนี้นะคะ เราต้องมาเช็คอินนะคะ เช็คอินทุกวันนะ มันก็จะมีจำนวนเหรียญ เนี่ยบอก 1 วันได้ 50 2 วันได้ 100 3 100 4 วันได้ 150 5 วันได้ 150 6 วันได้ 200 7 วันได้ 200 มันก็จะมาเริ่มใหม่นะคะ ทีนี้ ในส่วนของหาเงินเพิ่มนะ ตรงนี้ก็ลองทำด้วยก็ได้นะคะ ลองแอปแล้วก็เกมใหม่ ถ้าใครอยากจะลองดูก็ลองได้เลยเนาะทำตามเงื่อนไขของเขาโหลดลงเครื่อง แต่ว่าก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะมันเปลืองพื้นที่ เมนูที่ 2 ลองแอปและเกมใหม่ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้รับเหรียญ ตรงนี้นะคะมันน่าจะมีช็อตสั้นๆในการดูวิดีโออยู่ เพราะว่าปูเคยลองอยู่นะคะ ก็ลองดูกันแล้วกันนี่ไง watch video blog เนี่ย ตรงนี้ก็ได้ 3 เหรียญนะคะ ดูไม่ต้องไปโหลด อย่างเงี้ย อีกหนทางหนึ่งทีนี้ ตัวนี้เลยคือรับเหรียญโดยตรงก็คือการสปินนั่นเองนะคะ เขาจะแบ่งช่วงเวลาในการสปินนะคะ เพื่อรับเหรียญ เนี่ยเห็นไหมมีอยู่4ช่วงด้วยกัน เพื่อนๆเห็นไหมคะ กิจกรรมหมุนเพื่อรางวัลทุกวันแบ่งออกเป็น4ช่วงตามเวลาที่ได้กำหนดไว้ข้างล่างนะคะ ช่วงแรกตี 5ถึง 10 โมง ครั้งละ 10 ช่วงที่ 2 11 โมงถึง 15 นาฬิกา ช่วงที่ 3 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาและช่วงที่ 4 สุดท้าย 20 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเขาแบ่งช่วงเป็นแบบนี้ เราก็สามารถมากดสปิน เพื่อรับเหรียญได้เลยนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์นี้ปูจะมาหมุนเพื่อเก็บเหรียญนะ อันนี้เอาให้ดูกันก่อนว่าเป็นยังไง แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโบนัสจากแบบทดสอบ น่าจะประมาณทุกๆ 5 ชั่วโมงไหมตัวนี้ ตอนนี้ปูตอบไปแล้ว มันรันเวลาอยู่เพื่อที่จะได้เริ่ม ทำการทำแบบทดสอบใหม่นะคะ ก็มีการจำกัดจำนวนข้อเสนอด้วย โปรดสังเกตนะคะ แต่ถ้าเล่นได้ก็จะขึ้นสีเหลืองตรงนี้นะคะ เคล็ดลับผู้ใช้ใหม่เพื่อสร้างรายได้ตรงนี้ เนี่ยเขาบอกเขาจะมี รายละเอียดบอก รับเหรียญมากที่สุดอย่างสะดวกสบาย คุณจะได้รับ2โบนัสด้านล่าง เนี่ยเขาก็จะบอกวิธีการนี่แหละว่า ควรทำยังไงนะคะ แล้วก็ไปอ่านดู แล้วเหรียญง่ายก็คือเช็คอินทุกวัน โบนัสวีโอเช็คอิน เข้าร่วม lucky draw เข้าร่วมแบบทดสอบอ่านบทความนะคะ รับไลค์หรือว่าตอบกับความคิดเห็นของโพสต์ของคุณประมาณนั้นนะคะ นี่ก็คือ ช่องทางในการ เก็บเหรียญนะคะ ตอนนี้นะคะ ปูมีที่ 119,165 เหรียญนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก่อนปีใหม่ปูได้แลกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เข้า PayPal ได้ประมาณ 100 บาทนะคะ ทีนี้ส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ปูขอฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือว่าสนับสนุนกันเล็กๆน้อยๆนะคะ กับการใส่รหัสเชิญเพื่อนตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ย หน้าฉันนะคะ ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราจำนวนเหรียญ มีหน้าถอนเงินบันทึก แล้วก็เหรียญรายได้วันนี้ แล้วก็รายได้รวมทั้งหมดนะคะ มันจะรวมอยู่หน้านี้เลย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ มาติ๊กตรงนี้ นี่ใส่รหัสเพื่อนตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นให้เรากรอกรหัสเพื่อน ปูขอฝากรหัสปูตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรหัสของคนอื่น <laughs> ปูขอฝากรหัสปูตรงนี้นะคะ คือ 18967902 ทวนอีกครั้งนะคะ นี่ 18967902 มากรอกตรงใส่รหัสเพื่อนนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญแล้วก็โบนัสในขั้นตอนใส่รหัสชวนเพื่อนนี่แหละค่ะจำไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องไปหาดูอีกทีเนาะ ปูชวนเพื่อนได้เท่าไหร่แล้ว <laughs> ปูชวนเพื่อนได้แค่2คน <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ขอเพื่อนๆในอนาคตข้างหน้าก็แล้วกันนะคะ หลังจากไลฟ์นี้นะคะ ก็คงจะมีมาเยอะแหละ ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมใส่รหัสปูนะ 18967902 เดี๋ยว รหัสปูจะแปะไว้ที่ หลังจบไลฟ์นะคะ แล้วก็ ลิงก์โหลดปูก็จะแปะไว้ให้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม ในส่วนของการแลกเหรียญนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม 2,500 เหรียญเท่ากับ 1 บาท เรามาดูที่ ตรงถอนเงินนะคะ เอาออกไปก่อน มันโฆษณาเฉยเลยอะ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวมันติด ติ้งต่อง ติ้งต่อง เอาอะไรนะ มาแล้ว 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 ปิด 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 ไม่คาดคิดนะคะว่า ถ่ายทอดสดมันจะเจออะไรบ้าง นี่คือหน้าถอนเงินนะคะ ก็จะมาเข้าสู่หน้านี้เลย ถ้ากดเข้ามาแล้วหลังจากที่เราชมโฆษณาไป คะแนนขั้นต่ำในการแลกเข้า PayPal นะคะ จะอยู่ที่ 250,000 เหรียญได้ 100 บาท แล้วก็ถ้าเป็น 200 บาทจะใช้เหรียญอยู่ที่ 500,000 เหรียญค่ะ ปูก็บอกวิธีการเก็บคะแนนไปแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่ถนัดเชิญเพื่อนก็คงต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าใครเชิญเพื่อนเก่งหน่อยนะคะเขาอาจจะได้เหรียญสำหรับการเชิญเพื่อนนั่นเองค่ะ ส่วนปูนะเหรอ <laughs> ไม่ถนัดเชิญเท่าไหร่นะคะ สามารถแนะนำบอกต่อได้ก็คือ สร้างโอกาสตัวเองไปแหละ ก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นคนที่จะเชิญเพื่อนเก่งอะไรนักหนานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บเองประมาณนั้นนะคะ นี่คือ คะแนนขั้นต่ำในการแลกเข้า PayPal นะคะ ในส่วนของค่าโทรศัพท์ก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าใช้เหรียญเยอะนะคะ อย่างเช่น เติมเงิน 500 บาท ก็จะใช้เหรียญประมาณ 1,250,000 เหรียญ 1,000 บาท ก็จะใช้เหรียญ 2,500,000 เหรียญนะคะ <laughs> เยอะพอสมควรนะ แต่ถ้าใครเชิญเพื่อน ดีหน่อยก็อาจจะคะแนนถึงเร็วนะคะ ส่วนปูไม่ถนัดนะ <laughs> มาที่การแลกของฉันนะคะ ว่าปูเคยแลกอะไรแล้วบ้าง เดี๋ยวจะหาว่าปูโกหก เนี่ยปูเคยแลกไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 24 เดือน 12 ปีที่แล้วนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์ไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูแลกคะแนนขั้นต่ำคือ 100 บาท นั่นก็คือลองดูนะคะว่าจะได้กี่วันได้จริงไหม สรุปว่าได้จริงแล้วก็ได้เร็วด้วยนะคะ ปูถอนวันที่ 24 แล้วปูโพสต์ลงในเพจช่วงก่อนปีใหม่วันที่ 25ถือว่าได้เร็วนะ 1 วันนะคะ ไม่เกิน 48 ชั่วโมงค่ะ นี่ก็คือหน้ารายได้ของเรานะคะว่าแต่ละช่วงเวลาเราเข้ามารับเหรียญกี่เหรียญนะคะ เช็คอิน งานที่เสร็จสมบูรณ์ ดูวิดีโออะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ก็คือหน้าประวัติของเรา นี่นะคะคือแอปอ่านข่าวสร้างรายได้นะคะ ที่นำมาบอกต่อเพื่อนๆให้ได้รับรู้รับทราบกัน แล้วก็ไปโหลดลงเครื่องเพื่อที่จะหารายได้นะคะ มาหน้าเดิมอีกแล้ว <laughs> นี่ก็ไม่ได้มาชวนเสียตังค์เนาะ เพราะว่าแอปเขาโหลดฟรีเล่นฟรีนะคะ ค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะคะ เราอยู่บนพื้นฐานความเพียรนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆเก็บไป ไม่ใช่อยู่บนพื้นฐานความโลภนะคะ ที่อยากจะได้อะไรเยอะๆ ปูไม่แนะนำอยู่แล้วประมาณนั้นนะคะ อะไรที่ทำในทางในเชิงสุจริตนะคะ ปูแนะนำแน่นอนค่ะ แต่ว่าอันไหนที่มันทุจริตเนี่ย ปูจะไม่ขอเอ่ย ไม่ทำแน่นอนเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ คือวิธีการทำงานสร้างรายได้กับแอปที่มีชื่อว่า Cashzine สุดท้ายฝากรหัสเชิญนะคะ 18967902 18967902 แล้วก็คงต้องหยุดเพียงเท่านี้นะคะ เวลาหมดแล้ว <laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ย ไม่ใช่จัดรายการซะหน่อยตามอารมณ์นะคะ ยังไงก็ขอฝากรหัสเชิญ แล้วก็ฝากแอป Cashzine ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะคะ นี่ <laughs> จะไปได้หรือยัง <laughs> ไม่ลงค่ะ ไม่ลง มีมนลงนะคะเอาเป็นว่าก็คงจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่เข้ามาชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ จะเอาแอปอะไรมาฝาก หรือว่าจะอัปเดตแอปอะไรนั้น คอยติดตามค่ะ สำหรับวันนี้ปูไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ